เนาะ
จ้ะ
อีหยังหั่น
บักมี่
ฮะ
บักมี่
แม่นบักมี่บ่
บักมี่
หน่วยใหญ่บ่
ใหญ่
เบิ่ง ป๊าดหนูไปยืนใกล้ๆดู
เออ
แม่นบักมี่บ่
บักมี่
บักมี่
ไม่ใช่บักมี่นะ
โอ้หนูเบิ่งอยู่ล่างมีหยัง อีหยังหั่นน่ะ
บักเขียบ
แหมมีบักเขียบบัก
บักฮุง
สุกบ่
จักเบิ่งบ่ออกแต่
อ๋อกล้วยไหมเนาะ
อู้กล้วย
กล้วยน้ำว้าก็มีมื้อนี้มีบักทุเรียนบ่บุ
บ่เห็นนะมื้อนี้นะย่างผ่านตู้เย็นบ่มีเนาะ
บักฮุงมีบ่
บักฮุงอยู่พุ่นเด้บักฮุง
บ่อันนี้บักฮุงสุกลูก
บักฮุง
ป๊าดบักมี่แม่แต่สะอ่อนแท้หนูมาบ่ายเบิ่งดูลองบ่ายดูเบิ่งมาไกลๆดูมันหน่วยส่ำใด
หนูขยับบ่ได้ด้วยนะ
เหยียบมาใกล้เหยียบมาใกล้ดู
ใกล้ปานใดล่ะ
เพียเบิ่งเบิ่งหน่วยเทิงๆเพียเบิ่งดูเพีย
หน่วยนี้หน่วยนั้นอวบกว่าหน่วยนี้สิยาว
บ่
อืม
ป๊าด
แต่ย่านแต่ย่าน
มันคือหมากอีหยังเกาะ
บักมี่
บักแม่
บักแม่
ไปเบิ่งบักฮุงดูมีบ่อันนี้ก็บักม่วงมีขิงอยู่ไสบักฮุง
บ่เห็นมีเด้
หมากทุเรียนอยู่ไส
บักทุเรียนก็บ่เห็น
บักพร้าว
แต่
พู้น
บ่มี
บ่มีอ้ามื้อนี้บ่มีบักทุอ้านี่เด้
มักมังคุดอ่ะนั่นเด้ทุเรียน
หมาก
มังคุดเอ๊ะเท่าใดล่ะ
จักเด้อ
มันบ่เขียน
เด้หมากทุเรียน
มักทุเรียนอู้20
เศร้าหนึ่งเอ้ามันถูกอยู่เด้อล่ะเนาะ
พอได้อยู่
เออบักฮุงแม่อยู่ไสแม่ครับโอ้บักมังคุดมะขาม หนู
มักลิ้นจี่
หมากลิ้นจี่
หมูยอ
ฮะ
หมูยอ
หมูยอ อยากบ่
แม่หากินไปเมื่อก่อน
อืม
เขาก็กินไปเมื่อก่อน
เออ
กิมจิก็แซ่บแซ่บนี่
อันนี้หมากอิหยังนี่ตั้งแต่กล้วย
แพนเทนไม่ใช่เหรอแพนเทน
กล้วย <laughs> เออแม่บ่เห็นบักฮุงเออทุเรียน
มังคุด
กินทุเรียนถามคุณตากินทุเรียนบ่
คุณตาให้กินทุเรียนนำกันมาก
<laughs>
ต้องเบิ่งเนื้อมันก่อน
เพราะมันผ่าคุ้มอยู่นี่บ่หมูอ้อมันผัก
ผักผัก
โอ้ย
สะอ่อน
แม่งก็
มันจะสะอ่อน
สะอ่อนอิหยัง
บักเม
แม่บอกแม่เห็นบ่กล้วยก็เขียวเขียว
เนาะ
อยากเอาไปเฮ็ดข้าวต้มกินโอ้ยมาเขียบก็อยาก
อยากหมด
แต่ว่าสะอ่อนบักมีอีหลายไปย่างใกล้ๆจักว่า
อยู่กับบ้านจังไดนี่คันสิซื้อ
<laughs> จักเด้อ
คนที่บ่ได้มากับรถ
เนาะ
ก็คือมาซื้อ
เอาไปเบิ่งกะทิไหมสิเฮ็ดขนมไหมอยู่ไสวะ
อยู่ตลาดกะทิบ่ได้มาร้านนี้นะ
อยู่ไสล่ะอยู่นี่บ่กะทิ
เอาบ่พอ
บ่มีไปพุ่นป้องพุ่นเนาะหาแต่ขนม
ขนมกะหรี่ญี่ปุ่น
นี่เด้อยู่นี่กะทิ อยู่ช่องนี้ กะทิ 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 250 ml
เอาเท่าไหร่
เอาปุกเขียวลูก อันนั้นมันไลท์ เอาอันนี้ เอาปุกหนึ่ง อันนั้นละ เอาเข้าไป ไป
ข้างหลังอะ มีแป้ง มีแป้งเฮ็ดขนมครกนำ
เหรอ อยู่ไสแป้งเฮ็ดขนมครก ได้กินบ่
กินบ่เป็น บ่เคยกิน เอา
บ่เคยกินจั่งใด ตอนนั้นก็เคยซิมกับพ่ออยู่
ยามใด บ่เคย
ย่างวนมาหาบักหมี่อีกแล้ว <laughs> สิมักคักบักหมี่
มันน่าสนใจ
อ๋อ
น้ำปลาเด้ น้ำปลา
ย่างวนหาบักหมี่อีกแล้ว หมากอีหยังก็ หมากอีหยังก็
มือ